ฟังธรรมสักหน่อยก่อนรับพร ก็อนุโมทนา ทุกวันอาทิตย์เราก็ตั้งใจมา หอมบุญร่วมบุญทำบุญกุศล ตักบาตร ทำอาหารถวายพระเจ้าพระสงฆ์ตามกำลังของเรา ก็เป็นการสร้างเหตุอย่างหนึ่ง มีการอุปมาอย่างหนึ่ง มีคนหนึ่งเนี่ย เขาปลูก มะม่วงนะเอาเม็ดมะม่วง ฝังอยู่ในดิน นะวันดีคืนดีมันก็งอกเป็นต้นมะม่วงขึ้นมา ต้นมะม่วงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น งอกกิ่งสาขาออกไป ถึงฤดูกาล นะ อายุได้แล้วถึงฤดูกาลมะม่วงนั้นก็ออกลูกมา วันดีคืนดีมะม่วงออกลูกหลายคนเดินผ่านไปคนหนึ่งอ่ะ คิดว่าเออ เราจะขโมยมะม่วงนี้แหละก็หยิบขโมยลูกมะม่วงไป เจ้าของที่ปลูกมะม่วงก็ตะโกนบอกเฮ้ยทำไมเขามาขโมยมะม่วง นะ ขโมยมะม่วงไปได้ยังไง คนนั้นก็บอกว่าเอ้า มันเป็นของท่านเหรอ บอก ใช่ของเราเนี่ยแหละท่านปลูกยังไงล่ะนั่นเราปลูกต้นมะม่วงนี่เราเพาะเม็ดปลูก ไอ้คนที่ขโมยก็บอกเอ้านั่น ท่านเพาะ ต้นมะม่วงอันนี้มันลูกมะม่วงมันไม่ใช่ต้นมะม่วงอืม เนี่ยท่านเพาะเม็ดอันนั้นอันนี้มันลูกมัน มันไม่ใช่ อ่ามันไม่ใช่ต้นมะม่วงที่ท่านเพาะนั้นมันไม่ใช่มะม่วงเม็ดที่ท่านเพาะแต่มันเป็นลูกมะม่วงอืม พูดอย่างนี้มันก็เหมือนกับเชโกนะ มีก็แต่โดนกระทืบนะหรือว่าโดนต่อยปากแตก แน่นอนว่า มันก็มีความจริงอยู่ว่าไอ้ลูกมะม่วง ที่คนอื่นขโมยไปมันไม่ใช่เม็ดมะม่วงที่ปลูกก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นเหตุปัจจัยของกันและกันคือ ต้นมะม่วงมันงอกมาจากเม็ดแล้วมันก็ สมบูรณ์พันธุ์แล้วมันก็ ออกดอกนะแล้วก็ติดเป็นผล มะม่วง ผลมะม่วงอาจจะไม่ใช่ลูกมะม่วงที่ปลูก แต่มันเป็นเหตุนะเป็นผลซึ่งกันและกันก็คือมีเหตุปัจจัยจาก ลูกมะม่วงที่ปลูกนั่นแหละ จนมันโตมาแล้วก็งอกออกเป็นผล นะ ฉันใดฉันนั้นก็เหมือนกันนะเราปฏิเสธกรรมในอดีตไม่ได้ นะ นะจะไปบอกไม่ได้ว่าในอดีตไม่รู้ใครทำอ่ะ ใครจะไปฉันจะไปรู้ได้ไงว่าฉันทำอะไรมามันถึงได้รับผลอย่างนี้ไม่แฟร์ไม่แฟร์ เราจะพูดยังไงก็ได้นะแต่ว่า ก็พูดเหมือนคนที่บอกนั่นแหละว่าเราไม่ได้ขโมย ต้นมะม่วงต้นนั้นเราขโมยลูกมัน จะบอกไม่ได้ นะอุปมานี้ก็เหมือนกับว่าเวลาเราเจอเหตุปัจจัยของกรรมอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยอย่าไปตีอกชกตัวว่า เอ๊ะทำไมฉันไม่ได้ทำอะไรในปัจจุบันไม่เคยทำอย่างนี้เลยมันจะได้อย่างนั้นได้ยังไงมันมีเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะ เหตุปัจจัยในอดีตก็ดีที่เราไม่เห็นก็ดีที่เราเห็นก็ดี เหตุปัจจัยอดีตแห่งอัตภาพนี้ก็ดีนะ ไม่ใช่เหตุปัจจัยในอดีตทั้งหมดใน อดีตชาตินะมันก็มีเหตุปัจจัยบ้าง นั้นนี่เวลาอะไรเกิดขึ้นนะให้ยอมรับนะโอ้ เป็นอย่างนี้นี่เองนะโลกเป็นอย่างนี้นี่เอง ยอมรับแบบผู้เรียนรู้นะยอมรับแบบผู้เข้าใจ นะยอมรับเหตุปัจจัยกรรมในอดีตแต่ไม่จำนนนะไม่จำนนต่อวิบากกรรม เรารู้แล้วว่าโอ้ อันนี้คงเป็นเหตุปัจจัยของอกุศลกรรมเป็นแน่แท้เราถึง ทำไมได้รับความทุกข์ทรมานอย่างนี้ ได้รับความพลัดพรากอย่างนี้หรือได้รับสิ่งอันเป็น ไม่น่ารักน่าพอใจนะไม่พึงพอใจอย่างนี้เอาละ ฉะไหนเลยเราจะสร้างกรรมดีนะ สร้างกรรมดีให้มากขึ้น เรารู้แล้วว่าอกุศลวิบากเนี่ย มันมาจากอกุศลกรรมก็คือว่า ผลของกรรมไม่ดีมันมาจากการกระทำของกรรมไม่ดีในอดีตนั่นแหละ มันถึงมีผลนะ เราไปแก้อดีตไม่ได้แต่เราทำปัจจุบันให้ดีได้นะ คนฉลาดก็เลยทำไมเวลาเจออะไรที่มันเป็นความเศร้าหมองความพลัดพรากความเสียใจหรือสิ่งที่ไม่ได้อย่างใจ เขาก็จะไม่ตีหกชกตัวนะจะไม่มัวร่ำไห้รำพัน เมื่อมีสติขึ้นได้ก็จะรีบเลยโอ้ เรายังมีชีวิตอยู่จะสร้างกรรมใหม่ให้ดีนะ ไม่ปล่อยเลยนะว่าโอ้กรรมในอดีตไม่ดีจะต้องมาทุกข์ระทมทำไมเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉันอย่างนี้ทำไมอย่างงู้นไม่มีประโยชน์อะไร นะร้องไห้กับสิ่งที่ล่วงไปแล้วในอดีตไม่มีประโยชน์อะไร เนี่ยมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะ แม่ก็รู้จักอาตมาดีนะเขาก็ส่งลูกไปเรียนที่อังกฤษ ปรากฏไม่กี่วันนี้ลูกกำลังเดินไปออกกำลังก็เดินอยู่ มีคนขี่จักรยานมาแล้วก็ฉก นะฉกเอาโทรศัพท์ที่ถือยืนอยู่ตรงหน้าเนี่ยฉกไปเลยนะขี่จักรยานมาแล้วก็ ดึงโทรศัพท์ไปเลยนะถีบไปเลย เด็กไทยเนี่ยไม่ทันแล้วนะ วิ่งก็ไม่ทันแล้วก็ถีบจักรยานฟูไปเลยนะ ก็เสียใจว่าทำไมมีเรื่อง ซวยๆเกิดขึ้นอย่างนี้แม่ก็ดีมากนะแม่ปลอบให้เขาไปเถอะลูก นะถือว่าทำบุญทำทานไปเดี๋ยวเราหาใหม่เอา นะอย่าไปเสียใจเลย นะให้เขาไปเถอะถือว่า ให้บุญให้ทานไปให้เขาแบ่งไปใช้ นะแน่นอนคนอาจจะบอกว่าก็บ้านเขามีเงินก็พูดได้ นะแต่นี่ก็เป็นการวางใจที่ดีอย่างหนึ่งให้เห็นว่าของที่เสียไปแล้วนะ มันทำยังไงได้ ก็ว่าไปตามเหตุ เด็กวัยรุ่นคนนั้นก็เขียนข้อความมาหาอาตมานะมาก็บอกว่าสิ่งที่มันเสียไปแล้วพลัดพรากไปแล้วมันก็เป็นเรื่องอดีตนะ เรากลับไปแก้อดีตไม่ได้แต่ถ้าเราให้ความเศร้าหมองเนี่ยมาจมอยู่กับจิตใจเนี่ยเราก็ทำไม ถือว่าของก็เสียแล้วนะแต่เสียใจอีกถือว่าโดนลูกดอกสองดอก นะถือว่าเสียทรัพย์ไปแล้วยังมาต้องเสียใจให้มันอีกนะก็เสียดาย อย่าถือว่าเป็นคราวซวยคราวเคราะห์เลยนะ ถือว่าเป็นคราวเรียนรู้ดีกว่านะคือเรียนรู้ที่จะ เรียนรู้ที่จะ อยู่กับความที่เสียใจความพลัดพรากเนี่ยแล้วก็สละมันทิ้งไปได้ว่าเออเนี่ยเป็นธรรมดามันเป็นของไม่แน่ไม่นอนอย่างนี้ นะทุกคนก็ต้องเจอบทเรียนแห่งความพลัดพรากความเสียใจความอยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นหรือว่า สิ่งที่ปรารถนานะต้องพลัดพรากจากมันไปเป็นต้นสิ่งที่พอใจสิ่งที่ชอบใจต้องพลัดพรากเสียหายจากมันไปก็ ธรรมดานะ เราจงจำจุดมุ่งหมายไว้เรามาทำไมมาเรียนอะไรนะของที่เสียไปแล้วก็เสียไปนะกลับมาสู่จุดมุ่งหมายเดิมนะอดีตมันแก้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะต้องมากลับมาทบทวนนะเวลาเราเจออะไรที่ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคในชีวิตแบบไหนก็ดีนะเหตุปัจจัยที่เรา ไม่นึกว่าจะเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นนะคนนี้เคยดีแล้วก็ไม่ดีคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราแก้ไขเขาไม่ได้เลยนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เยี่ยมที่สุดที่ดีที่สุดคือ แก้ไขจิตใจตัวเองให้ยอมรับสิ่งนั้นได้เออมันเป็นอย่างนั้นเนาะ โอ้เป็นจังสั้นเป็นจังสั้น โอ้เป็นจังซี่แหละอืมมันมีอย่างเนาะ มีแต่ของบ่เที่ยงบ่แท้นี่เราก็ อุทานในใจตัวเองนะโอ้มีแต่ของไม่เที่ยงไม่แท้ ไม่แน่นอนธรรมดาธรรมดาอืม ได้ปัญญาแล้วทีนี้ จิตใจก็ได้ปัญญาขึ้นมาแล้วโอ้นี่นี่นี่พระพุทธเจ้าสอนแล้ว จำไว้เลยนะลูกจำไว้เลยจำใส่หัวไว้เลยนะเรานี่ มีแต่ของไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่นอนชั่วคราวชั่วคราว เนี่ยของสมบัติผลัดกันชมชั่วคราว มหาเศรษฐีกุดุมพีก็ก็ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ในโลกนี้กันหมดแล้วตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหน มาถึงเราแล้วโอ้ก็ธรรมดาเนาะ บุคคลก็ดีทรัพย์สมบัติสิ่งใดที่มันเสียไปแล้วก็เสียไปช่างมัน นะหาเอาใหม่นะสิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องหาเอาด้วยความสุจริตรักษาศีล นะหลีกเลี่ยงอบายมุขทั้งหลายแล้วเราก็ หมั่นเก็บออมนะมีความเพียรเก็บออมแล้วก็ขยันเอาเองอดทนเก็บออมเอาเอง อะไรที่ไม่ดีกับชีวิตเราก็หลีกเลี่ยงนะอะไรที่เป็นความเจริญของจิตใจและชีวิตเราก็ทำให้เจริญ อันไหนที่เป็นเรื่องของ ทำให้เราไปเกื้อกู้กับอบายมุขก็ดีผิดศีลก็ดีหรือว่าทำให้จิตใจเราตกต่ำเศร้าหมองก็หลีกเลี่ยงนะเพราะเราไม่หลีกเลี่ยงเนี่ยมันก็ตกต่ำไปอีก นะถ้าเราฉลาดมีปัญญาก็เออเนาะ สู้เราทำกรรมปัจจุบันให้ดีกว่าไปสนใจกรรมในอดีตมันแก้ไขไม่ได้เลยนะเอาละต่อไปเราจะรักษาศีลสร้างกุศลกรรมบทสิบนะแล้วตั้งอยู่ในพระรัตนตรัยให้ดี เนี่ยชีวิตเราก็จะดีรุ่งเรืองแน่นอนนะนั้นเนี่ยผลมาจากเหตุนะ ผลที่ดีก็มาจากเหตุที่ดีผลที่เกิดไม่ดีก็มาจากเหตุที่ไม่ดี นะทุกอย่างเนี่ยไหลไปตามเหตุปัจจัย ถ้าเราเชื่อคำสั่งสอนพระเจ้าว่ากรรม นะมีวิบากมีผลจริงนะเชื่อในกรรมศรัทธาวิปากศรัทธาก็คือเชื่อผลของกรรม เชื่อกรรมสกตาศรัทธาก็คือว่ามีกรรมเป็นของของตนนะแล้วก็เชื่ออีกว่าโอ้เชื่อในตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของพุทธเจ้าเราก็คิดแล้วว่า ถ้าอย่างนั้นเราเชื่อพุทธเจ้าแล้วเชื่อในเรื่องกรรมแล้ว เราจะทำกรรมใหม่ให้ดี นะแก้ไขอดีตไม่ได้ไม่เป็นไรจะทำกรรมใหม่ให้ดี อยู่ในกุศลกรรมอยู่ในทางแห่งกุศลดีๆยิ่งขึ้นไป จะเป็นผู้สร้างเหตุโดยไม่ไม่หวังผลใดๆ นะมันผลมันมีของมันอยู่แล้วเราจะสร้างเหตุให้ดี นะเราจะเป็นผู้หนึ่งที่เดินตามรอยพุทธเจ้าในการสร้างเหตุให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงนู่นแหละหมดสิ้นแห่งทุกข์นะ มีสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นเป็นประตูบานแรกแล้วก็ไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ในที่สุดได้นะก็ขอฝากไว้เป็นกำลังใจ ให้ทุกคนไปสร้างเหตุปัจจัยในชีวิตให้ดีทุกท่านทุกคนเทอญ